สวัสดีชาวราศีธนูและผู้ที่เกิดลัคนาราศีธนูทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวราศีธนูกันนะครับ ว่าหลังจากที่ดาวเกตหรือว่าดาวพระเกตนะครับ มีการยกย้ายราศีนะครับ จากราศีกรกฎนะครับ เข้าสู่ราศีมิถุนนะครับ จะมีผลต่อดวงชะตานะครับ ของชาวราศีธนูอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ หมอเหลี่ยมรบกวนนะครับ ฝากขอทุกท่านนะครับ ฝาก กดติดตามนะครับ กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่ทุกท่านนะครับจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆนะครับ สิ่ง ที่เป็นประโยชน์คำทำนายในอนาคต ข้อควรระวังที่จะเกิดขึ้นในอนาคต รวมไปถึงเทคนิคการเสริมดวงการปรับดวงต่างๆ เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วประสบความสำเร็จได้นะครับ หมอเหลี่ยมไม่อยากพลาดนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพจ ช่องของหมอเหลี่ยมเพิ่มปังปุริเย่เย่ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอเหลี่ยมนะครับ เรามาดูกันนะครับ หลังจากที่ดาวพระเกตนะครับ จะย้ายนะครับ ราศีจากกรกฎนะครับ เข้าสู่ราศีมิถุนเนี่ยตั้งแต่วันที่ เก้า กันยายนนะครับและจะอยู่ในราศีมิถุนเนี่ยไปจนกระทั่งถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายนนะครับ ก็เกือบ สอง เดือนนะครับ ช่วงการการย้ายการอยู่เข้ามาอยู่ในราศีมิถุนเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อดวงชะตาของชาวราศีธนูอย่างไรบ้างนะครับ เรามาฟังกันนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าดาวเกตนะครับ ย้ายเข้ามาสู่ในราศีมิถุนเนี่ยเขาเรียกว่าในตำแหน่งดาวที่เรียกว่ามหาอุดนะครับ มหาอุดก็คือนะครับมันแปลได้ว่าความสูงส่งนะครับการที่มีบุญวาสนาดีนะครับ มีบุญบารมีนะครับ แล้วก็มีกุศลกรรมอันดีที่สะสมมาตั้งแต่อดีตชาตินะครับ เพราะฉะนั้นในตำแหน่งของมหาอุดเนี่ย เมื่อดาวเกตอยู่ในตำแหน่งดาวมหาอุดเนี่ย มันจะส่งผลเขาเรียกว่าให้คุณทางด้านดวงชะตา ให้คุณแก่ดวงชะตานะครับ ทั้ง สิบสอง ราศีรวมไปถึงราศีธนูด้วยนะครับ โดยที่ดาวเกตนะครับเนี่ยนะครับจะให้ผลในเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นดาวแห่งการเพิ่มเติมเสริมขยายนะครับ ตรงนี้นะครับขยายอะไรนะครับ เสริมอะไรนะครับ ก็คือใครนะครับที่ ดวงดีนะครับ มีดาวดวงอื่นประกอบประกอบมาแล้วทำให้ดวงชะตาเนี่ยตกอยู่ในเกณฑ์ดีเนี่ยโดยดาวเกตเมื่อย้ายเข้ามาอยู่ตรงนี้จะเสริมเรื่องนั้นเนี่ยให้ยิ่งดีขึ้นไปนะครับแต่หากว่าใครที่ดวงไม่ดีโดยภาพรวมนะครับ แล้วก็ดาวพระเกตเนี่ยย้ายเข้ามาในเรือนที่ไม่ดีอีกนะครับ จะยิ่ง เสริมให้มันแย่ลงนะครับ หรือว่าลดให้มันต่ำลงอะไรเงี้ยนะครับ ยิ่งเรียกว่าดาวเกตเนี่ยเป็นดาวที่ เป็นตัวเน้นตัวขยายนะครับเรียกว่ามีทั้งสองด้านแล้วแต่ว่าเราดวงดีหรือไม่ดีดวงตกหรือไม่ตกนะครับเพราะฉะนั้นดาวเกตก็จะมีความน่ากลัวเช่นเดียวกันเขาเรียกว่าเป็นตัวเพิ่มนะครับเพิ่มขยาย นะครับคราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าใน ชาวราศีธนูนะครับตั้งแต่ที่ดาวเกตย้ายเข้ามาในมิถุนเนี่ยนะครับจะส่งผลกระทบ เด่นในเรื่องอะไรนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าชาวราศีธนูนะครับเมื่อ ดาวเกตนะครับย้ายเข้ามานะครับในเรือนปัตตานีเนาะก็จะเด่นในเรื่องของอะไรครับความรักนะครับคู่ครองนะครับใครที่ราศีธนูใครที่โสดนะครับ ในช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์นะครับเขาเรียกว่ามีเกณฑ์พบนะครับพบเรียกว่าคนที่ถูกใจได้คนที่ถูกใจจะมาจากไหนนะครับ คนที่ถูกใจก็อาจจะมาในรูปแบบของคนที่อยู่เป็นเพื่อนร่วมงานนะครับหรือว่าเกิดจากการที่เราติดต่อประสานงานเรื่องงานอาจจะเป็นลูกค้าก็ได้คนที่เราดิวด้วยคนที่เราติดต่อประสานงานอยู่บ่อยๆนะครับก็จะมีสิทธิ์มีเกณฑ์พบเจอคนใหม่ๆในเรื่องของผ่านในเรื่องของการทำงานทำธุรกิจต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้น ชาวราศีธนูที่โสดก็จะมีเกณฑ์ที่จะ ได้พบเจอใครนะครับที่ สักทีเขาเรียกว่า ได้พบคนที่ถูกใจสักทีหนึ่งนะครับในช่วงของตั้งแต่วันที่เก้ากันยายนไปจนกระทั่งถึงวันที่สี่พฤศจิกายนนะครับในส่วนของคนที่เขาเรียกว่า คนที่มีคู่นะครับความรักก็โดดเด่นเหมือนกันนะครับความรักก็โดดเด่นเหมือนกันนะครับก็คือในเรื่องของการติดต่อสื่อสารเนี่ยจะมีการเขาเรียกว่าปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นกับคู่รักเนาะคู่รักที่ห่างๆกันอะไรแบบนี้นะครับก็ในช่วงนี้ก็จะมีกิจกรรมที่ทำร่วมกันไปเที่ยวต่างจังหวัดมีการเดทไปพาไปกินข้าวนะครับใช้ชีวิตใช้ชีวิตใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นกว่าที่ผ่านมาอาจจะด้วยอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องของ การทำงานมากนะครับทำให้ไม่มีเวลาให้กันนะครับในช่วงของตั้งแต่วันที่เก้ากันยายนเป็นต้นมาเนี่ยชาวราศีธนูนะครับก็ที่มีคู่เนาะก็จะไม่ได้มีโอกาสเวลาใช้เวลาร่วมกับคนรักมากขึ้นนะครับทำให้ความรักมันแน่นแฟ้นมากขึ้นแล้วก็ไปในทิศทางดีนะครับอย่างที่บอกว่าเกตเป็นมหาอุดเนาะมันก็จะเสริมในเรื่องของความรักนะครับทั้งคนโสดคนมีคู่เนี่ยก็จะดูดีไปหมดนะครับเรียกว่าความรักจะค่อนข้างโอเคเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งของเรื่องที่เด่นสำหรับชาวราศีธนูนะก็คือเรื่องของการงานนะครับโดยเฉพาะการงานที่ตอนนี้ทำอยู่นะหรือว่าการงานหรือว่าธุรกิจที่กำลังดีลอยู่การธุรกิจต่างๆการค้าขายที่กำลังทำอยู่นะไม่ใช่ตัวใหม่ที่เพิ่งเริ่มนะครับคือทำมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างดีหรือว่ากลับมาปังนะครับกลับมาปังผลของงานเนี่ยทำอะไรก็สำเร็จในช่วงนี้นะครับ ในเรื่องของการปัญหาต่างๆที่เคยมีมาก่อนหน้านี้เนาะชาวราศีธนูนะครับช่วงนี้จะแก้ปัญหาได้เก่งนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยสามารถจะคลี่คลายได้ในช่วงนี้นะครับแก้ปัญหาได้ดีนะครับใครที่ทำธุรกิจนะครับใครที่ทำธุรกิจค้าขายนะครับหรือธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยช่วงนี้เขาเรียกว่าเป็นจะเป็นช่วงที่ adapt ประยุกต์หรือว่าพลิกแพลงอะไรได้ได้ดีได้เก่งนะครับแล้วก็เกิดการพลิกแพลงหรือว่าการประยุกต์ครั้งนี้มันเกิดเกิดเกิดเรื่องดีๆเกิดผลสำเร็จเกิดขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าทำให้เรื่องของธุรกิจเรื่องของการค้าขายเนี่ยได้กำไรค่อนข้างดีนะครับเขาเรียกว่างานก็เด่นนะครับความรักความรักก็ดีการงานก็เด่นนะครับสำหรับสำหรับชาวราศีธนูนะก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับโชคลาภอาจจะไม่เด่นเท่าไหร่นะครับแต่ถามว่าถ้าจะมีจะมาจากไหนนะครับก็คงจะมาจากเรื่องของคนรักนะครับ เรื่องของคนรักนะครับเป็นเป็นคนนำโชคนะครับ เรื่องของการงานนะครับการงานโดยเฉพาะ อาจจะมีผู้ชายที่อยู่ในที่ทำงานอะไรแบบนี้นะครับเป็นผู้ชายให้โชคนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะ นะครับ พอมีบ้างแต่ว่าเรื่องโชคอาจจะไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะครับต้องบอกอย่างนี้ไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะครับแต่จะเด่นเรื่องของงานเรื่องของความรักเรื่องของคนรักนะครับจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ นะครับข้อควรระวังนะครับถ้าเป็นในเรื่องของความรักเรื่องข้อควรระวังนะครับก็คือเรื่องของการสื่อสารนะครับการสื่อสารที่ไม่ค่อยเข้าใจกันนะครับช่วงนี้อาจจะมีผลในเรื่องของการพูดจาแล้วไม่เขาเรียกว่า ไม่ค่อยเข้าใจกันนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงเรื่องของการสื่อสารโดยเฉพาะเรื่องของการสื่อสารกับคนรักของเรานะครับ ตรงนี้อาจจะทำให้เกิดปัญหาเล็กๆขยายเติบโตเป็นเรื่องใหญ่ๆได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องตัดไฟต้นลมนะครับการสื่อสารนะครับต้องให้ชัวร์แล้วก็การพูดที่ไม่มีประโยชน์การพูดที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกไม่ดีเนี่ยต้องงดนะครับช่วงนี้นะครับต้องงดเลยไม่งั้นจะมีปัญหากระทบกระทั่งกันได้แล้วก็เป็นปัญหาที่เก็บไว้ด้วยแล้วไม่ยอมบอกกันนะครับงอนไปงอนมาแล้วก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสะสมนะครับก็จะเป็นปัญหาสำหรับชีวิตคู่ได้นะครับ อื่นๆนะครับชาวราศีธนูไม่ต้องมีความกังวลอะไรนะครับค่อนข้างค่อนข้างดีเนาะก็เรียกว่าการงานดีความรักเด่นนะครับก็ยินดีด้วยสำหรับชาวราศีธนูนะครับก็ผลของดาวเกตย้ายในช่วงของตั้งแต่วันที่เก้ากันยาถึงสี่พฤศจิกาเรื่องเด่นๆก็คือเรื่องของความรักแล้วก็เรื่องของการงาน นะครับก็ยินดีกับชาวราศีธนูนะครับ เพิ่มเติมสำหรับชาวราศีธนูนะครับ ก็ในการเทคนิคการเสริมดวงเนาะช่วงนี้ก็เป็นดาวเกตนะครับเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของอ่า เรื่องของความดีนะครับ หรือว่าเรื่องของกุศลกรรมนะครับ ช่วงนี้ก็คือให้ประพฤติดีไว้ก่อนนะครับสำหรับเรื่องของดาวเกตย้ายนะครับ ในช่วงนี้ถ้าเรื่องของเมื่อกี้บอกเด่นเรื่องของความรักแล้วก็การงานเนาะถ้าอยากให้เด่นเพิ่มให้มันให้ผลของดาวเกตที่เป็นตัวขยายเนี่ยเพิ่มนะครับเพิ่มแรงเสริมแรงให้ความรักดียิ่งขึ้นนะครับ จากที่ดีอยู่แล้วนะแล้วก็ให้การงานดีขึ้นเนี่ยนะครับง่ายๆเลยครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับหมั่นทำบุญนะครับสวดมนต์นะครับ รักษาศีลนะครับ แล้วก็ประพฤติตัวที่ดีนะครับไม่ไม่ทำให้ตัวเองและคนอื่นเดือดร้อนนะครับ คิดดีทำดีพูดดีนะครับ ช่วงนี้จะทำให้ยิ่งเรื่องของความรักแล้วก็การงานเนี่ยยิ่งปังมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับช่วงนี้เนาะที่เราจะช่วยให้มัน เสริมแรงนะครับ ให้มันดียิ่งขึ้นจากจากผลทำนายไปนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะ ก็ให้ทุกท่านนะครับ ประพฤติดีในช่วงนี้ครับ